เจ็ด อาหารช่วยบำรุงฟัน ฟันเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะฟันไม่ดีนะคะ ปวดฟันก็จะทานอาหารไม่ได้ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้นะ เราต้องมาดูแลฟันกันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะอาหารชนิดที่เจ็ด ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าจะมีความสำคัญ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ หาได้ง่ายๆตลาดทั่วไปเลยนะคะ กวางตุ้งมีแคลเซียมที่สูงมาก สร้างกระดูกและฟัน ลดความเสี่ยงกระดูกพรุน มีวิตามิน เอ และวิตามิน ซี ที่สูงด้วยค่ะ บำรุงสายตาและเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานะคะ สองค่ะฝรั่งและแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูงจะช่วยทำความสะอาดฟันของเรานะคะ ช่วยขัดฟันและลดแบคทีเรียลดคราบที่ติดอยู่ตามฟัน และสิ่งสกปรกในช่องปากของเรา และสามค่ะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยแหล่งโปรตีนและแคลเซียมที่สูงมาก ถ้าทานเป็นประจำจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกและฟันของเราค่ะ สี่ เห็ดหอมจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก ซึ่งเป็นสาเหตุของฟันผุและเหงือกอักเสบนะคะ และอาหารชนิดที่ห้านั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งมีสารแอนโทไซยานิน ช่วยลดการเกิดแบคทีเรียในช่องปากของเราค่ะ และอาหารชนิดที่หกนั่นก็คือเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน ซึ่งเป็นอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง แมกนีเซียมนี้ทำงานคู่กับแคลเซียมนะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเนื้อฟันและเคลือบฟันของเราค่ะ และชนิดที่เจ็ดนั่นก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำลาย ลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ในช่องปาก ลดอาการปากแห้งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ฟันของเรานะคะ แข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆค่ะ ฟันสวยยิ้มก็สวย ทานอาหารก็ได้ดีนะคะ อย่าลืมดูแลฟันกันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ